อ่านะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าผมตำน้ำพริกอย่างปกปกปกใส่เครื่องแกงนะแต่ว่าอ่าวันนี้ผมจะมาเสนอเมนูนะครับวันนี้จะแกงอ่อมเนาะนี่ พริกแกงอ่อมตำตะกี้เสร็จเรียบร้อยละนี่เครื่อง ผัก อันนี้คือวัตถุดิบของเราที่ได้มานะครับวันนี้ เสือเท่าไปสอบมากับน้ำฝางมาดูเนี่ยของหายากมันซ้ำเลือกแกงอ่อมวันนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปดังไฟกันก่อนดีกว่าเนาะ ตั้งหม้อได้เลยครับผม ใส่น้ำมันพืชลงไป ครับใส่พริกแกงลงไปคั่วเลย คั่วให้หอมๆเลยนะฮะ พริกแกงหอมได้ตี้แล้วครับเราจะใส่เนื้อ ที่เอา ลงไปเลย ผัด ให้มันแห้งสักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตามเลยนะครับ กวนเข้าที่แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ จะไปนักๆเลยว่าจะได้ออมไว้บางฮื้อ คือมันเปื่อยๆเนาะ พอใส่น้ำลงไปเสร็จเรียบร้อยเราจะตามด้วยใบมะกรูดนะครับรากหอมป้อมข่าซอยแล้วก็ตะไคร้ซอยนะใส่ลงไปเพิ่มความหอมเนาะ ใส่ไปเลย ต่อไปก็ปรุงรสด้วยเกลือครับนี่ครับ ตัวด้วยรสดีใส่ไปเลย แล้วก็ผงชูรสใส่ไปเลย ใส่นักก็ลำนักนะใส่น้อยก็ปอลำ <laughs> หลังจากนี้เราก็จะทำการอ่อมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำมันจะแห้งแล้วเราก็จะเพิ่มน้ำเข้าไปแหม หนึ่งน้ำแล้วก็จะอ่อมต่อแหมประมาณสามสิบนาทีเนาะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแกงอ่อมของเรา ในระหว่างที่เราก็อ่อมไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำการค่อยๆจ้อนฟอง จ้อนฟองออกตัวนะครับ จะได้บักขาว แห้งแล้วเราจะเติมน้ำแหม หนึ่งขันเนาะ อ่าเติมไป แล้วก็ตามด้วยนี่ครับพวงไข่ ใส่ไปเลย แล้วเราก็จะออมอีไว้แหมประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ออมได้ตีแล้วที่เหลือก็ใส่ใบจันลงไปเลย ภาษาไทยเราก็ใบยี่หร่าเนาะ ใบจันนี่จะเพิ่มความหอมขึ้นไปแหมนะครับแล้วก็ จะมีความฮ้อนในตัวเนาะ หลังจากนั้นก็ ตัวด้วยผักหอมเอ้ยต้นหอมผักชี แล้วก็ผักจีฝรั่งนะครับใส่ไปเลย คน เข้ากัน อ่าตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแกงอ่อมปลาฝาของเรานี่ดู สีสันน่ากินขนาด เนื้อก็เปื่อยได้ที่ละ สีสันผ่านหน้าตาผ่านเดียวเหลือแต่รสชาติจะเป็นจะได้เดี๋ยวเราลองไปจิ้มกันเลยครับผม ไข่อ่อนไข่อ่อน
ไหน
นุ่มอ่ะ
ไข่มันละโอ้มามาแคม อืม
ครับ นี่ นี่ครับแกงอ่อมปลาฝา
จนก็เด็ด
รับประกันความอร่อย
แต่ว่าแต่ว่า